ครับผมก็ได้โทรศัพท์ไป ยินดีกับยืนยันกับคุณเศรษฐาด้วยตัวของผมเองแล้วนะครับ ก็ได้ยินคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่าท่านต้องการที่จะเป็นนายกของประชาชน ผมก็อวยพรให้คุณเศรษฐาทำได้อย่างนั้นจริงๆ ครับผมก็ได้โทรศัพท์ไป ยินดีกับยืนยันกับคุณเศรษฐาด้วยตัวของผมเองแล้วนะครับ อันที่หนึ่งก็คงยินดีกับการที่เขารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แต่ก็ต้องยืนยันว่า วิกฤตของบ้านเมืองตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจ อาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับการศึกษาอย่างเดียว แต่ว่าเป็นวิกฤตศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นมาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ได้ฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามพื้นที่ทั่วไปรวมถึงการมาลงพื้นที่ในระยองเขต 3 นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผู้นำคนต่อไปเนี่ยจะต้องแก้ไขโดยการที่จะรวมความคิดของคนในชาติให้กลับเข้ามาอยู่เป็นปึกแผ่นเดียวกันได้ ก็ได้ยินคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่าท่านต้องการที่จะเป็นนายกของประชาชน ผมก็อวยพรให้คุณเศรษฐาทำได้อย่างนั้นจริงๆตราบใดก็ตามที่ท่านยังคำนึงอยู่ว่าอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชน แล้วก็ทำหน้าที่โดยที่อำนาจที่ได้มันไม่ได้ใช้อำนาจอย่างเด็ดขาด แล้วก็ฟังพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของประชาชนได้เยอะๆก็เชื่อว่าคุณเศรษฐาจะทำได้ครับ ผมคิดว่าก็มีความยากเป็นพิเศษ แล้วก็คงต้องดู โผครม.ที่ออกมานะครับเท่าที่ติดตามดูในข่าวเห็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าจะออกอาทิตย์หน้า ผมก็อยากจะฟังในสิ่งที่ผมกับคุณเศรษฐาเคยพูดร่วมกันในเวทีดีเบตของหลายๆสำนักข่าวที่พูดถึงเรื่องการปฏิรูปกองทัพ พูดถึงเรื่องสมรสเท่าเทียม พูดถึงเรื่องสุราก้าวหน้าก็ต้องดูว่าใครที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ ตัวของผมก็ฟังดูโพลจากหลายสำนักก็ต้องดูว่าเป็นใครแล้วก็จะสามารถผลักดันได้จริงหรือไม่นะครับ รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงจะเป็นใครก็ยังหวังว่าการกู้วิกฤตศรัทธาที่ผมมองเห็นว่าเป็นวิกฤตที่เพิ่มเติมมาจากวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีมาตลอดช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้รับการแก้ไขอย่างน้อยก็จะเป็นการเรียกวิกฤตศรัทธาให้กลับมาสู่การเมืองไทยให้ ในส่วนตัวของผมก็ยังยืนยันว่าจะทำงานที่จะคอยตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ปราศจากคอร์รัปชันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ ก็ต้องเป็นห่วงทุกกระทรวงนะครับ เพราะว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยมีปัญหาเฉพาะด้านหลายเรื่อง กระทรวงทรัพยากรตอนนี้ก็ยังมีเรื่องน้ำมันรั่วที่ระยองปี 56 กับปี 65 วันนี้ก็อยากจะมาช่วยคุณโยปราศัยในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันหลายๆเรื่องในเรื่องการเศรษฐกิจก็ต้องทำงานแบบมหภาค ต้องมีทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงวัฒนธรรมทำงานร่วมกันเป็นองคาพยพเดียวกัน หลายอันนี้ก็ห่วงว่าบุคลากรจะเหมาะสมหรือไม่อันนึงเนี่ยพอมันต่างพรรคกันเนี่ย คราวนี้เวลาแก้ไขปัญหามันไม่ใช่แก้ปัญหาเป็นเฉพาะกระทรวงกระทรวงเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำงานตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้หรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่กังวลอยู่
ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับก็ไม่มีอะไรก็คุยกันดีครับก็ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองมานะครับผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพิ่งรับการแต่งตั้งก็เข้าไปเรียนพบ ปรึกษาหารือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวบ้านเมืองไหมนะครับก็เป็นการสนทนากันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมทำเนียบด้วยนะครับชมหมดเลยครับห้องทำงานห้องที่วันเด็กที่เด็กไปนั่ง ท่านก็บอกว่าท่านก็บอกว่าท่านไม่นั่งตรงนี้ท่านนั่งห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง
ไม่ก็ดีเป็นการพบกันในวาระที่สมควรนะ เพราะถ้าก็ติดต่อมาขอพบขอมา อะไรล่ะมาพบเพื่อจะได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันผมก็ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ